คนนี้คือ Claudio คานิเกีย มีฉายาเยอะนะ ทั้งเอลปาฮาโรนกน้อย หรือเอลิโฮเดลเวียนโตบุตรแห่งสายลม
แต่ที่คนจำได้แม่นสุดๆ ก็น่าจะเป็นภาพเทพบุตรผมทองนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ อะไรทำให้คานิเกียเป็นได้มากกว่าแค่นักฟุตบอลเก่งๆ คนหนึ่ง
อืม มันคือฝีเท้าในสนามบวกกับหน้าตารูปลักษณ์ที่เด่นมากๆ หรือเปล่าคะ หรือมันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ในข้อมูลพวกนี้
ครับ
จุดแรกที่สะดุดตามากในแทบทุกแหล่งข้อมูลเลย ก็คือภาพลักษณ์นี่แหละ ผมสีบลอนด์ยาวๆ ที่แบบเวลาวิ่งในสนามมันจะสะบัดสะบัด
ครับ แล้วหน้าตาก็คมคายมาก
ใช่ค่ะ มีบทความหนึ่งเปรียบว่าเหมือนหลุดมาจากวงร็อกยุคนั้นเลยนะ
เขาคือนักฟุตบอลที่หน้าตาดีที่สุดในโลกเลยนะตอนนั้น
แฟนบอลหญิงนี่คลั่งไคล้กันมาก ราวกับเป็นซุปตาร์นักร้องเลย
แล้วที่น่าสนใจคือฉายาเอลอังเคิลหรือเทพบุตรเนี่ย มันไม่ใช่แค่คำเรียกสวยๆนะครับ คือมันสะท้อนอิทธิพลนอกสนามจริง ๆ มีข้อมูลบอกว่าเขาได้ข้อเสนอถ่ายแบบก่อนจะดังเปรี้ยงปร้างแต่ฟุตบอลด้วยซ้ำ
อ๋อ แสดงว่าภาพลักษณ์นี่มันขายได้ตั้งแต่แรก ๆ เลย
ใช่ครับ ถูกมองเป็นสินทรัพย์พอๆกับความเร็วในสนามเลย การได้ขึ้นปกนิตยสารแฟชั่นหลายเล่มเนี่ยก็ตอกย้ำเลยว่าเขาเป็นไอคอนทางวัฒนธรรมไปแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องบอล
แล้วเส้นทางอาชีพในสนามล่ะคะ ข้อมูลส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจาก River_Plate ที่บ้านเกิด
แล้วก็ย้ายมายุโรปไปเล่นให้อตาลันตา โรม่า เบนฟิก้า หลายทีมเหมือนกัน
แต่เหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ที่ข้อมูลหลายชิ้นชี้ตรงกันคือ ฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่อิตาลีนะคะ
ใช่เลยครับ
โอ้โห ถือเป็นโมเมนต์แจ้งเกิดระดับโลกเลย
ประตูนั้นสำคัญมากจริง ๆ ครับ บทวิเคราะห์หลายชิ้นบอกว่ามันไม่ใช่แค่ยิงประตูนะ แต่เป็นการวิ่งหาช่องด้วยความเร็วสูงมาก
รับบอลจากมาราโดน่ามาใช่ไหมคะ
ๆ แล้วก็สปีดหนีกองหลังบราซิลไปเลย คือความเร็วของเขาที่ข้อมูลพูดถึงเนี่ย มันไม่ใช่แค่เร็วธรรมดา แต่เป็นความเร็วที่เปลี่ยนเกมได้
แล้วพอรวมกับภาพผมบลอนด์ยาวๆ ที่ปลิวในสนามตอนวิ่งเร็ว
มันเลยกลายเป็นภาพจำที่ทรงพลังมาก ทำให้เขาเด่นสุดๆ ในทีมชาติอาร์เจนตินายุคนั้น ทั้งๆที่มีสตาร์เต็มทีมเลยนะ
ๆ พอพูดถึงมาราโดน่าก็อดนึกถึงคู่หูในสนามไม่ได้เลยค่ะ ข้อมูลหลายชิ้นบรรยายว่าสองคนนี้เข้าขากันเหมือนมีโทรจิต
ครับ
แล้วก็มีภาพหนึ่งที่ถูกพูดถึงบ่อยมาก คือการฉลองประตูเอ่อโดยเฉพาะช็อตที่ดูเหมือนจะจูบกันหลังยิงประตูได้นะคะ ภาพนั้นเป็นที่จดจำไปเลย
คือการแสดงความดีใจแบบสุดเหวี่ยงด้วยการกอดรัด หรือแม้แต่จูบแก้มจูบปากเพื่อนร่วมทีมเนี่ยในวัฒนธรรมลาตินอเมริกา โดยเฉพาะในโลกฟุตบอลที่อารมณ์มันพุ่งพล่านมากๆ มันถือเป็นการแสดงความผูกพัน ความสนิทสนมแบบพี่น้องหรือเพื่อนซี้มากๆครับ ไม่ได้มีความหมายอื่นแฝงเลย ในบทความหนึ่งใช้คำว่า brotherly kiss เลยนะ คือสะท้อนมิตรภาพที่แน่นแฟ้นของทั้งคู่จริง ๆ ที่เป็นมากกว่าเพื่อนร่วมทีมในสนาม
ถึงแม้ภาพนั้นอาจจะสร้างความฮือฮาหรือทำให้คนในวัฒนธรรมอื่นตีความไปต่างๆ นานาก็ตาม งั้นถ้าให้สรุปจากข้อมูลทั้งหมด เอกลักษณ์ของคานิเกียก็คือส่วนผสมของ
ความเร็วระดับสุดยอด
ภาพจำผมทองปลิวไสว
การทำประตูในจังหวะสำคัญสำคัญ
และการเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ของทีมอาร์เจนตินาชุดประวัติศาสตร์ชุดนั้น แล้วมรดกที่เขาทิ้งไว้ล่ะคะ นอกเหนือเรื่องในสนาม
อันนี้น่าสนใจครับ มีบทวิเคราะห์หลายชิ้นเลยที่ชี้ว่ามรดกของเขาไปไกลกว่านั้นนะ เขาเหมือนเป็นต้นแบบยุคแรก ๆ เลย ของนักกีฬาที่เก่งในสนามด้วย แล้วก็เป็นไอคอนด้านสไตล์นอกสนามได้ด้วย
เป็นทั้งนักกีฬาและแฟชั่นไอคอนในคนเดียวกัน
ข้อมูลบางส่วนบอกว่าเขาเป็นเหมือนผู้บุกเบิก ที่ทำให้นักกีฬารุ่นหลังๆ กล้าแสดงออกกล้าสร้างแบรนด์ส่วนตัวมากขึ้น
ชัดเจนเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพเลยว่า Claudio คานิเกียนี่ไม่ใช่แค่นักฟุตบอลพรสวรรค์สูงธรรมดาธรรมดา
แต่เป็นปรากฏการณ์เลยนะ เกิดจากการผสมผสานของทักษะ ความเร็ว เสน่ห์ส่วนตัว แล้วก็จังหวะเวลาที่ใช่
ทำให้เขากลายเป็นตำนานเทพบุตรผมทองที่น่าจดจำจริง ๆ ค่ะ